เขาบอกว่าตอนนาทีนี้ถ้าใครไม่ได้ใช้ NotebookLM เนี่ย ถือว่าต้องรีบใช้โดยด่วนแล้วนะ เพราะว่ามันกำลังกระจายความนิยมอุตลุดเลยตอนนี้ ใครไม่ใช้ณเวลานี้ถือว่ากำลังจะเอาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้พวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแห่มาใช้ตัวนี้กันเพียบเลย นะครับ เพราะชีวิตมันง่ายกว่าเดิมนะครับมาดูนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ กดที่สร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ กดที่สร้างโน้ตบุ๊กใหม่ นะครับท่านสวัสดีครับ โอ้ย กดที่สร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านจะได้หน้าตาแบบนี้ ท่านดูนะ ความเจ๋งของมันนะครับเดี๋ยวผมกดนี่ให้ได้หน้าตาเหมือนกัน ความเจ๋งของมันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย มันเอาไฟล์เอกสารเข้าได้ แล้วมันจะแปลงร่างไฟล์เอกสารให้เป็น mind map เนื้อหาทั้งหมดของเอกสาร paper นั้นนะครับ รวมถึงเขียนรายงานสรุปให้ นะครับ แล้วก็จัดเป็นรายการวิทยุให้หนึ่งตอน ในเนื้อหานั้นๆนะครับมีความสามารถนะ หรือท่านเอาลิงก์เว็บเข้าไปแปะ มันจะไปดึงข้อมูลจากเว็บนั้นมาสรุปงานให้ด้วยว่าเว็บนั้นพูดถึงอะไรนะครับ หรือท่านเอาลิงก์ YouTube มาแปะแน่นอนเจ้าของเดียวกัน ระหว่าง Google กับ YouTube เจ้าของเดียวกัน เพราะฉะนั้น เช่นท่านอยากจะจัดรายการเรื่องโรงเรียนสีขาว ท่านก็ไปหาลิงก์ YouTube เรื่องโรงเรียนสีขาวที่เขาเผยแพร่เป็นสาธารณะมาเลยสัก10ลิงก์ครับ มาแปะไปเดี๋ยวมันจะสรุปทั้ง10ลิงก์เป็นเนื้อหาแค่เรื่องเดียว แล้วก็จัดรายการให้ด้วยนะครับ หรือท่านมีเป็นข้อความเฉยๆแบบเมื่อกี้นี้ที่ทำพอดแคสต์นะครับ ดูนะครับนี่นะฮะ กดที่โทษครับทวน กดที่ ข้อความที่คัดลอกขวามือสุดนะ กดหนึ่งทีแล้วท่านไปเอาตอนของท่าน เนี่ยที่เราทำ EP เมื่อกี้โอ้เดี๋ยวก่อนนะไล่มาก่อน นี่นะครับที่ท่านทำเมื่อกี้นะ มาแปะลงไปในนี้นะฮะ ไม่ต้องจัด format อะไรเลยนะครับแปะเฉยๆนี่แหละ ไม่ต้องไปเรียงกั้นหน้ากั้นหลังลบดอกจันลบสี่เหลี่ยมนะครับปล่อยผ่านเลยแปะอย่างเดียว แปะไปเลยครับ ไอคอนอยู่ครบหมดไม่ว่ากันแปะอย่างเดียว แปะเสร็จกดแทรกนะครับ ข้อมูลที่ท่านใส่ จะแปลงร่างเป็น database ครับอยู่ในนี้และนี่คือสรุปคร่าวๆแล้วนะ step ที่หนึ่งดูนะครับเมื่อท่านเข้าไปแล้วนะ เห็นข้างล่างไหมครับ เพิ่มโน้ตภาพรวมของเสียงแผนผังความคิด ลองกดแผนผังความคิดดูสักครั้งหนึ่ง กดดูนะฮะสักครั้ง มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ คอนเทนต์ที่ใส่ไปเมื่อกี้นี้ นะครับ ใส่อะไรไปก็ตามนั้นแหละครับ นี่นะฮะ ท่านนึกถึงรายงานการประชุมนะ นึกถึงบันทึกเสียงการประชุมนะ ถ้าชัดอ่ะก็ถอดอย่างนี้แหละ ง่ายเลย นะครับ กับอีกหนึ่ง step ครับมันมีคำว่าเอกสารสรุปเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ กดเอกสารสรุปหนึ่งครั้งมันจะวิ่งไปสรุปเนื้อหาที่ท่านใส่ไปเมื่อกี้นี่แหละให้ มาแล้วนะครับนี่ไงเอกสารสรุป เมื่อกี้ยังเป็นคอนเทนต์อยู่เลย นี่เป็นเอกสารสรุปนะฮะ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นคำว่า ภาพรวมของเสียงไหมฮะอย่าเพิ่งกดนะครับใจเย็นๆ อย่าเพิ่งกด นะครับท่านดูนะ มันจะมีสองส่วนที่ชวนท่านดูนะครับส่วนแรกคือคำว่าการตั้งค่าเห็นไหมครับข้างบน เห็นข้างบนไหมครับตรงนี้นะ การตั้งค่าตรงนี้มันตั้งภาษา ผลลัพธ์ได้ทุกภาษาทั่วโลก แปลว่าถึงแม้ต้นทางท่านเป็นภาษาไทยแต่ปลายทางเป็นจีนญี่ปุ่นอังกฤษเยอรมันได้ นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรครับเราจัดรายการภาษาไทยก็ได้ กดคำว่าปรับแต่งครับ หนึ่งครั้ง ปรับแต่งนะฮะ ตรงเนี้ย มันจะถามเราว่า ถ้าเราจะทำอันเนี้ยเรามีเป้าหมายอะไรครับ เช่น เป้าหมายผมคือ ชวนให้ พ่อแม่ ส่งลูกมาเรียน โรงเรียน บ้านท่าหลุกใช่ไหมฮะ สันใต้ อันนี้บอกเขานิดนึง แล้วก็กดสร้างครับ แล้วก็รอแค่นี้เลยครับ ประมาณสักนาทีหนึ่งอ่ะกดสร้างไป น้องกำลังสร้างอยู่ตรงนี้แต่ผมลืมไม่ได้ดูว่าน่าจะเป็นภาษาไทยอยู่ รอน้องแป๊บหนึ่ง น้องจะต่อหนึ่งคลิปนะครับจะได้ประมาณ5 นาทีถึง7 นาที พอดีเลย สมาธิก็มีแถวๆนั้นแหละฮะพวกพ่อแม่ผู้ปกครองไม่มากไปกว่านั้น รอนะฮะแป๊บหนึ่ง ตัวเนี้ย ข้อดีคือท่านจะเอาเข้าไปกี่ Data ก็ได้ตรงนี้นะบวกเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วก็ติ๊กเลือกเอาว่าอันไหนจะวิเคราะห์อันไหนจะไม่วิเคราะห์ก็ติ๊กเอา นะครับ วันหนึ่งได้ เวอร์ชันฟรีเหมือนจะได้2 EP นะครับถ้าเวอร์ชัน Pro ไม่อั้น แต่ใครจะไปทำพอดแคสต์ทั้งวันล่ะครับ มันก็เยอะไปอ่ะเอาแค่ตอนเดียวก็พอละต่อวันเนาะหรือ2วันสักตอนนึงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ทำได้กระทั่งเอาโอวาทท่านผอ.เอาอะไรก็แล้วแต่ไปใส่นะและสั่งมันจัดรายการได้ นะครับเดี๋ยวรอดูครับน้องกำลัง คุยกันอยู่2คนอันนี้เป็น AI คุยกันอยู่ ตัวนี้เปิดตัวได้สักเดือนเดียวเอง NotebookLM นะเดือนเดียว นะครับเดือนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวนะที่ก็แก้เรียบร้อยแล้วเดือนหนึ่ง นะครับและความเปรี้ยวของ Google คือใช้ฟรีครับ ไม่ต้องไปใส่เลขบัตรเครดิตใดๆใช้ไปเลยวันละ2 EP ใช้ได้ Google บอกรวยครับตามสบาย แต่ความหมายคือเขาอยากให้คนมาใช้ Gemini เยอะๆนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะฮะใกล้ละ น้องก็สร้างไปนะ อันนี้เรียกว่า NotebookLM เดี๋ยวผมจะชวนท่านไปอีกตัวหนึ่งของ Google นี่แหละวันนี้ไหนๆก็ไหนละเอาทั้งค่าย ChatGPT ทั้งค่าย Alibaba แล้วท่านเก็บ Google ไปด้วยเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะปันใจไปหา Google ก็ได้นะ รอแป๊บนะฮะกำลังสร้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอตัวผมย้อนกลับมา School Brief กันนะ School Brief ถึงสำคัญมากนะครับถ้าตรงนี้ท่านไม่เคลียร์ ทั้งคอนเซ็ปต์โรงเรียนปณิธานโรงเรียนจุดขายโรงเรียนถ้าท่านไม่เคลียร์ตรงนี้นะหรือท่านเล่าเรื่องตรงนี้ไม่น่าสนใจ ทุกอย่างนับจากนี้คือไปหมดเลยนะ ไปหมดเลยนะครับทั้งโครงเดี๋ยวจะไปต่อโครงการแผนกลยุทธ์วิ่งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นหัวใจคือตรงนี้ฮะ อันนี้เอาให้เคลียร์แต่งให้เรียบร้อย เติมนู่นเติมนี่จนคิดว่าใช่ แล้วจบแค่นี้ทำงานครั้งเดียว นะครับหลังจากนั้นใช้มันไปทำอะไรก็ได้ นะครับ ผมก็อยากรอฟังเสียงคนขายโรงเรียนเนี่ยยังไม่มารอแป๊บนะฮะ น้องกำลังแต่งเรื่องให้อยู่นะ ใครเน็ตเร็วอาจจะแต่งไปก่อนได้แล้วนะฮะของผมนี่ น่าจะ Data เยอะอยู่นะครับไล่อยู่นะครับ คือช่วงนี้ Google เล่นหนักมากนะครับเล่นตัวนี้เสร็จเปิดตัว AI Google Studio ไปอีกทุบไปอีกดอกหนึ่งนะครับเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ในวงการก็ยกให้ Google Gemini เป็นเบอร์หนึ่ง แทนที่ ChatGPT ชั่วคราว เพราะเดี๋ยว ChatGPT มันไม่ยอมหรอกมันสู้อีกรอบ พวกนี้มันสู้กันคนได้เปรียบคือเราครับได้ใช้ของดี เพราะทุกคนก็แย่งลูกค้ากันหมดนะครับ เรามาฟังด้วยกันนะครับโรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทรายนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากโรงเรียนบ้านท่าหนุกสันทรายมาคุยกันค่ะ คือเขามีแนวคิดหลักเลยว่าไม่แข่งขันแต่เติบโตไปด้วยกัน
ครับ
ซึ่งเราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วโรงเรียนเขาเอาไปปรับใช้แบบไหนกันแน่
ครับ
แบบนี้นะ
เป็นแนวคิดที่ ค่อนข้างต่างจากที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นการศึกษาที่เน้นแข่ง เน้นอันดับ ก็น่าสนใจครับว่าพอเขาเลือกทางนี้แล้วเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างในทางปฏิบัติ
ใช่ค่ะ คือคำว่าไม่แข่งขันของเขาเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีการประเมินเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ออกคะแนนหรืออันดับมาเป็นตัวตั้ง แต่มองว่าเด็กแต่ละคนก็มีศักยภาพ มีจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องเหมือนกันหมด เขาเชื่อว่าเด็กทุกคนมีแสงสว่างในตัวเองประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ ครับครับ
หน้าที่ของโรงเรียนก็เหมือนช่วยจุดประกายแสงนั้นออกมา
อืม ซึ่งไอ้คำว่าเติบโตไปด้วยกันเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเด็กอย่างเดียวด้วยนะ แต่มันรวมไปถึง คุณครูที่ต้องเปลี่ยนบทบาทนิดนึงมาเป็นคนคอยฟังคอยสังเกตเด็กมากขึ้น
อ๋อค่ะ
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้อง เข้าใจไม่ไปกดดันเรื่องเกรดเรื่องคะแนนแล้วก็ชุมชนรอบๆด้วยที่เข้ามามีส่วนร่วม
แต่งต่อครับแต่มันจะใช้เนื้อหาหลักจากพอดแคสต์
เหมือนเป็นระบบนิเวศเลยนะคะที่ทุกคนช่วยกัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป็น Ecosystem ของการเรียนรู้จริงๆ
ต้องรอเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง
น่าสนใจจังค่ะที่นี้
จะอัปโหลดเสียงเข้าไปได้ ทำได้ครับทำได้ ได้ครับตอนนี้เป็น demo อยู่ครับท่านครับอยู่ใน HeyGen เวอร์ชัน4ครับอีกว่าไม่นานน่าจะเป็นตัวใช้จริงละทำได้ครับทำได้ครับ
พอไม่มีคะแนนไม่มีการจัดอันดับแบบที่เราชินๆกันเนี่ย
เดี๋ยวเรา skip ไปตอนท้ายเนาะเพราะผมเชียร์ให้มันเชิญชวนทุกคนมาเรียน
แล้วโรงเรียนเขาจะรู้ได้ยังไง พัฒนาไปถึงไหน หรือผู้ปกครองเองจะมั่นใจได้
ลองดูนะฮะ
ถึงจุดนั้นได้ง่ายอ้างของโรงเรียนบ้านทุก
ที่น่าสนใจมาก
นะครับว่าถ้าเราลองมองความสำเร็จในการศึกษาในมุมใหม่ๆดูบ้าง แบบที่ให้ความสำคัญกับการแข่งขันน้อยลง อย่างที่โรงเรียนนี้พยายามทำเนี่ย
ยังไม่ได้ครับ
มันจะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กในระยะยาว หรือแม้แต่ค่านิยมของสังคมเราโดยรวมยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริงๆค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าจะคุยกันต่อหรือสำรวจกันต่อไปได้อีกเยอะเลยครับ
นะฮะหนึ่งตอน เรามี20เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะฮะ10 EP นี่ EP เดียวนะ ใช้เวลาไป7นาทีโดยประมาณ ถึงเวลาก็กดดาวน์โหลดครับเลือกความเร็วได้ด้วยนะครับถ้าน้องสองคนเมื่อกี้พูดช้าไปก็เร่ง speed ได้นะครับเป็น1เป็น 1.2 1.5 ได้ นะครับเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับได้ไฟล์เป็นไฟล์นี่ฮะ WAVO ไฟล์ความละเอียดสูงด้วยนะครับไปใช้งานนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับภาษาที่เป็นผลลัพธ์นะครับ นี่คือภาษาทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้และ export ได้นะอาจจะมีไทยใหญ่นะครับแต่ผมอ่านไม่ออกเฉยๆต้องมีอยู่บ้างแหละเนี่ยนี่นะฮะนี่นะครับบานเลยครับดูสิครับ เอาภาษาที่ไหนดีครับเนี่ย ดุเดือดนะฮะ เพียบนะครับเพียบเลย นี่ลามไปหมดเลยนะฮะอันนี้หรือเปล่าครับ อันนี้หรือเปล่าฮะภาษาพม่าป่ะฮะอันนี้ป่ะฮะ น่าจะใช่เนาะโอเคฮะผอ.ต้องไปลองแล้วครับทีนี้เพลินเลยทีนี้ เสียงตามสายออกทุกวัน เปิดใส่ไปเลยครับ อ๋อโอเคครับ อันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวแรก ที่ตัวนี้มาเนี่ยวงการพอดแคสต์สะเทือนไปแล้วเรียบร้อย สะเทือนเลยครับโดนดิครับจะเหลือเหรอครับอยู่ดีก็มีคนโผล่มาจัดรายการให้10 ตอนพร้อมกันเนี่ยตายครับอย่างนี้ตายนะครับ